ก่อนการมาถึงของแม่สาวสวยหน้าเศร้า เจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์ หรือแคทนิส เอฟเวอร์ดีน จากหนัง Hunger Game นั้น เคยมีสาวสวยหน้าหวานที่เป็นเหมือนคู่แฝดของแคทนิสก็ไม่ปาน ที่โลดแล่นอยู่บนแผ่นฟิล์ม ก่อนหน้าแม่สาวนักปฏิวัติเกือบ 10 ปี ในหนังดังบล็อกบัสเตอร์หลาย ๆ เรื่องของยุคนั้น เช่น Deep Impact และ Joyride เป็นต้น leelee sobieski นักแสดงและศิลปินสาวชาวอเมริกัน เกิดเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน ปี 1983 ที่กรุงนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ในครอบครัวที่มีคุณแม่เป็นโปรดิวเซอร์ นักเขียนบทภาพยนตร์ และกลายมาเป็นผู้จัดการส่วนตัวของลีลีในภายหลัง ส่วนคุณพ่อเป็นคนเชื้อสายฝรั่งเศสที่เป็นอดีตนักแสดงเหมือนกัน โดยเธอมีน้องชายคนหนึ่งชื่อโรเบิร์ต โซบีเอสกี้ ลีลีถูกค้นพบโดยแมวมองตั้งแต่เมื่อครั้งยังเรียนอยู่ที่ New York City Private School และได้พาเธอไป casting บทเด็กน้อยแวมไพร์คลอเดีย ในหนังเรื่อง Interview with the Vampire 1994 ที่นำแสดงโดยแบรด พิตต์กับทอม ครูซ ก่อนที่จะเสียบทนี้ไปให้กับคริสเตน ดันส์ในที่สุด หลังจากนั้นเธอก็ได้ไปปรากฏตัวทีวีซีรีส์หลายต่อหลายเรื่อง ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่วงการภาพยนตร์ และเป็นที่รู้จักของผู้ชมทั่วโลก จากหนังอุกกาบาตถล่มโลก Deep Impact 1998 Never Been Kissed 1998 ร่วมแสดงในหนังสุดอื้อฉาวของทอม ครูซกับนิโคล คิดแมน จากผลงานกำกับของสแตนลีย์ คูบริก Eyes Wide Shut 1999 ซึ่งด้วยความแรงของฉากโป๊เปลือยหนังเลยไม่ได้ฉายในบ้านเรา Joy Ride 2001 The Glass House 2001 88 Minutes 2007 และเริ่มลดเพดานไปเล่นหนังเกรด B The Wicker Man 2006 ประกบนิโคลัส เคจซึ่งเจ๊งสนั่น จากทุนสร้าง 40 ล้านเหรียญ หนังทำรายได้แค่ 38.8 ล้านเท่านั้น แล้วยังมา fail หนักกว่าเดิมกับหนัง In the Name of the King: A Dungeon Siege Tale 2007 ประกบเจสัน สเตทแทมซึ่งเจ๊งยับกว่าเก่า จากทุนสร้าง 60 ล้าน หนังทำรายได้แค่ 13 ล้าน แม้จะได้กลับมาเล่นในหนังบล็อกบัสเตอร์อีกครั้ง ประกบจอห์นนี่เดปป์ในหนัง Public Enemies 2009 แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เธอดังหรือลงหลักปักฐานในฐานะหนังทำเงินของฮอลลีวูดได้ เรียกว่าเธอไม่เคยขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของอาชีพการแสดงเลย มีเพียงการถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลลูกโลกทองคำสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากมินิซีรีส์ Joan of Arc ในปี 1999 เท่านั้นที่ดูเหมือนจะเป็นการเข้าใกล้จุดสูงสุดในอาชีพเพียงครั้งเดียวของเธอ ลิลียังได้ร่วมแสดงในหนังและทีวีซีรีส์อีกมากมายหลายเรื่อง ก่อนที่จะเกษียณออกจากวงการเพื่อมุ่งเน้นไปที่งานศิลปะที่เธอรักในปี 2012 รวมระยะเวลาที่เธออยู่ในวงการทั้งหมด 17 ปี ปัจจุบัน leelee sobieski ในวัย 37 ปี ได้แต่งงานกับอดัม คิมเมล และมีลูกชายกับลูกสาวด้วยกันอย่างละหนึ่งคน เธอใช้ชีวิตนอกวงการอย่างมีความสุขกับครอบครัวและงานศิลปะที่เธอรัก ทิ้งผลงานภาพยนตร์ที่น่าจดจำหลาย ๆ เรื่องให้อยู่ในความทรงจำของผู้ชมตลอดไป leelee sobieski